รายนี้น่าสนใจทีเดียวบอกอยู่กับแฟนมาสองปี แล้วก็ไปตรวจเลือดเมื่อปี สี่สอง ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็คือเอดส์นะคะ แล้วก็มาเลิกกับแฟนเอาเมื่อปี สี่ห้า แล้วแฟนเขาก็ไปตรวจ แต่แฟนตรวจแล้วเขาไม่ติดเชื้อ
อืม
เป็นไปได้ไหมที่เขาไม่ติด
อืม
หรือว่าติดแล้วอาการของเขายังไม่ออก คือเจ้าตัวเนี่ยตรวจมาสามครั้งแล้วแล้วก็พบเชื้อ
อืม
แต่แฟนเนี่ยตรวจมาสองครั้งไม่พบ ตอนนี้จะทำอย่างไรกับชีวิตของตัวเองดีคะ เครียดมาก อยากจะฆ่าตัวตาย
อืม เป็นเรื่องที่น่า
อย่างนี้ก็มีด้วยเนาะ
เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะ
อืม
เพราะ
แต่
ค่ะ
ว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต
แต่เธอไม่ได้บอกว่าเธอมี partner กี่คน
เออ แต่
ใช่
อ่า
ว่าไม่ได้บอกว่านอกจากแฟนคนนี้แล้ว
ค่ะ แต่กรณีนี้ถ้าคุณผู้หญิงติดเชื้อ แต่คุณผู้ชายไม่ติด คุณผู้หญิงคงจะต้องติดมาจากที่อื่นนะคะอย่างเช่นคุณฮาร์ดบอกอาจจะมีแฟนคนเก่ามีอ่าหรือว่าติดเชื้อมาจากแหล่งอื่น
อือฮึ อืม
อืม
นะคะ
อืม
ทำไมถึงคุณผู้หญิงติดเชื้อแต่สามีไม่ติดเชื้อ
อือฮึ
อันนี้เป็นไปได้ค่ะคุณฮาร์ด
ค่ะ
อืม
ทางการแพทย์นี่พบว่าคุณผู้หญิงถ้าติดเชื้อ
ครับ
แต่งงานกับสามีที่ไม่ติด โอกาสที่สามีจะติดแค่หนึ่งในสามเองคุณฮาร์ด
เนาะเหรอฮะ
อืม
ค่ะและกรณี
หมายถึงเขาติดมาก่อน ก่อนจะมาอยู่กับแฟนคนนี้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายติดเชื้อ คุณสามีติดเชื้อ แล้วไปแต่งงานกับคุณผู้หญิงที่ไม่ติดเชื้อ โอกาสที่คุณผู้หญิงจะติดเชื้อประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่ง
โอ้
เพราะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยอวัยวะ
อ๋อ
มากกว่า
สรีระเนี่ยสามารถรับกักเชื้อไว้ข้างในได้
อ๋
อือฮึ
ทำไมถึงเกิดอย่างนั้นคุณฮาร์ดก็คงสงสัยนะคะ
อ
ว่าทำไมไม่ติด
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
สงสัยอย่างมากเออทำไมครับ
ค่ะเพราะว่ามีหลายสาเหตุประประประเด็นแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องเชื้อ เชื้อ เอช ไอ วี ปัจจุบันมีหลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์นี้เรียกว่า
อือฮึ
aggressive มากติดง่ายนะคะ
อืม
อืม
บางสายพันธุ์นี้ไม่ค่อยติด นะคะหรือความจำนวนของเชื้อ
อ๋อ
เช่นว่าถ้าคุณผู้หญิงรายนี้ท่านมีจำนวนเชื้อเยอะ
ครับ
ก็อาจจะไปติดสามีได้ง่ายขึ้น
อืม
บางท่านก็จำนวนเชื้อที่ปล่อยออกมาไม่เยอะ
อ๋อ
อือฮึ
ก็อาจจะไม่ติด และคุณสามีก็เกี่ยวข้องกับยีนส์ค่ะ หรือหน่วยพันธุกรรม
ค่ะ
ปัจจุบันเขาเชื่อเรื่องหน่วยพันธุกรรมมากว่าคนเราจะเป็นโรคอะไรโรคมะเร็ง โรคติดเชื้อเนี่ยมียีนส์ที่รับเชื้อ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชายคนนี้ไม่มียีนส์ที่จะรับเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี เนี่ยก็โอกาสติดเชื้อก็จะน้อย
โอ้ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือความถี่ของการร่วมเพศ
อืม
ถ้าร่วมเพศถี่มากก็อาจจะติดเชื้อได้เยอะ
ใช่มากอ่า
แล้วก็ความแข็งแรง ภูมิต้านทานของคุณผู้ชายรายนี้
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่คุณผู้ชายรายนี้เนี่ยจะไม่ติดเชื้อ
อืม
แม้จะแม้คุณผู้หญิงจะติดเชื้อไป
ค่ะ
อ๋อโอ้มีหลายสายพันธุ์มีทั้งสายพันธุ์อ่อนโยน
นะคะ แต่กรณีนี้ก็
ทีนี้ จะทำยังไงดีคะ
โรคนี้ก็ถือว่า เครียดนะคะ เป็นเครียดที่สุดในชีวิตเพราะเป็นโรคที่รักษาไม่หาย
เป็นเป็นแล้วไม่หาย
ค่ะ
ค่ะ
นี้คำพระก็บอกโรคเรานี่มีโรคทางกาย ทางใจและทางวิญญาณ
อืมมีโรคทางวิญญาณด้วย
นะคะ มีโรคทางวิญญาณด้วยฉะนั้นคุณผู้หญิงป่วยเป็นโรคทางกายแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมาก
อ๋อ ครับ
นะคะ ก็คงจะต้องระวังรักษาไม่ให้ป่วยทางใจและทางวิญญาณไปด้วย
อืม
แต่ตอนนี้มีชมรมผู้ติดเชื้อ
อืม ค่ะ
ทั่วประเทศอยู่ทุกจังหวัด
ครับ
นะคะ ก็แนะนำว่าคุณผู้หญิงท่านนี้อาจจะต้องไปคุยกับชมรมเขา
อืม
นะเราเห็นคนที่ทุกข์กว่า เราอาจจะทุกข์น้อยลง
อืม อืม
นะคะแล้วอีกอันนึงก็คืออาจจะต้องไปคุยกับจิตแพทย์
อืม ครับ
นะคะ ให้ท่านช่วยเหลือชี้ทางออกให้
ครับ
ค่ะ
นะคะ
นะฮะ
แล้ว
ก็เป็นที่น่าเห็นใจนะคะ
จะรู้สึกดีขึ้นไหมครับถ้าเกิดรู้ว่าแฟน เป็นด้วยเออ
ติดเชื้อใช่ อันนี้ก็เหมือนกันบอกถ้าเราเจอคนที่ดีกว่าเราเราจะรู้สึก
แย่
แย่แต่ถ้าเราเจอคนที่แย่กว่าเราเรา
อืม
ครับ
จะรู้สึกดีขึ้น
อืม
นะคะ
แต่ตอนนี้ก็คงเหมือนตัวคนเดียวแล้วเนาะเพราะกับ
ใช่
ค่ะ
แฟนก็ก็เลิกกันไปแล้วอะค่ะ
ค่ะแฟนไม่ติดเชื้อ
อืม
ค่ะ
อ่ะน่าเห็นใจ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดาไม่เห็นจะแปลกที่ใครเหมือนเรา